สวัสดีครับวันนี้พงศพัศ shop นะฮะ จะมาทดสอบผงขัดสนิมตาคนยกนิ้วนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผงตัวเนี้ยมาขัดสนิมตรงที่เกิดกับที่จักรยานตรงนี้นะฮะ ทั้งจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ส่วนไหนที่เป็นสนิมขึ้นเป็นสากเกลียวขึ้นนะเดี๋ยวเราจะใช้ผงขัดสนิมของตัวเนี้ย ทดสอบดูว่ามันขัดออกจริงไหมนะครับ วิธีการใช้ผงขัดสนิมนะครับ เทผง ลงภาชนะนะครับ จำนวนปริมาณที่เราต้องการนะฮะ จากนั้น เอาผ้ายีนเศษผ้ายีนครับ ทุกคนมีอยู่แล้วนะฮะที่เราเตรียมไว้นะม้วนเป็นทรงกลมนะครับ ชุบผ้า เอาผ้าไปชุบน้ำ นะพอมันหมาดนะฮะ จากนั้นเอาเศษผ้าที่เราเตรียมไว้เนี่ย แตะตรงที่ผงนะฮะแล้วก็นำไปขัดกับ ส่วนที่เกิดสนิมขึ้นกับรถนะฮะ สังเกตดูนะฮะ คราบเกลือสนิมที่เกิดขึ้นกับรถนะฮะ ค่อยๆถูกขัดออกไป หลังจากที่เราทำหลังจากผงทำปฏิกิริยากับน้ำ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะ ขัดเบาๆครับขัดไปเรื่อยๆนะครับนะ ใช้เวลา 1-2 นาทีนะฮะ จากก้านบางโคนที่เป็นสนิมเริ่มจะมีความเงางามและสนิมถูกกำจัดออกไปนะครับ โดยที่ พื้นผิวของวัสดุ ไม่เกิดเป็นรอยเกิดขึ้นนะฮะ สังเกตดูนะฮะนั้นเราก็เอาน้ำที่สะอาด ล้างฮะ ตามด้วย เศษผ้าแห้งที่เราเก็บไว้นะครับ สังเกตดูนะฮะ การล็อกบังโคลนด้านนี้กับด้านนี้ด้านนี้เป็นสนิมด้านนี้ เงางามเหมือนกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ